มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดียินดีต้อนรับมาเลย ช่องนี้มีแต่กินวะซาน มีอะไรวันนี้ ฝรั่งแกงเผ็ด แกงเผ็ดใส่เห็ดสดใส่แกงเผ็ดไก่นะคะ ดูสิ มีอกไก่ ครึ่งกิโล วิธีหั่นแกงเผ็ดอยาก ถ้าอยากให้มันน่าทานนะคะ วิธีหั่นไก่นะคะ อย่าหั่นฝอย อย่าหั่น หั่นเป็น สักหนึ่งเม็ดหั่นเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะนุ่ม แล้วก็วิก็แกงเผ็ดวิก็จะหมักซอสหอย แล้วก็ มันจะนุ่มนะคะ ใครอยากใส่เห็ด แกงเผ็ดก็มีมะเขือแต่ คุณสามีฝรั่งเขาไม่ทานมะเขือ แต่อันนี้เป็นพริกหวานเขาบอกว่าใส่พริก ว้าว ใส่พริกหวาน อันนี้รสชาติกลมกล่อม พะแนงไก่ เด็กก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ฝรั่งชอบรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะมีกะทิ กะทิ ครึ่งกล่องแล้วก็วิจะหยอด อยากใส่ผักอะไรก็ใส่ได้เขาเขาจะทานผักแบบนี้จ้ะ แต่พวกมะเขือบ้านเราแกงเผ็ดต้องมีมะเขือพวงมะเขือ แต่นี่เขาบอกว่าให้ใส่ผัก ให้ใส่ผักใส่สุเกตตี้ อันนี้มันจะหวานนะคะ แกงเผ็ดไก่ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เขาเขาไม่บอกว่าไม่ต้องใส่ค่ะมะเขือ อยากสีเขียวก็ใส่ลงไป อยากเพิ่มสีเขียวก็ใส่ ใส่อะไรที่เขียวๆพริกเขียว ใส่อะไรที่เขียวๆลงไป บรอกโคลีก็เขียว นี่ไงพริกเขียวใส่ลงไปแล้ว อันนี้พริกหวาน พริกเขียว เขียวเหลืองแดงพริกใส่ลงไปแล้วค่ะ มันจะให้ทำให้ นะคะ เมนูอาหารน่าทานใช่ไหม เขียวแดงเหลือง แต่อันนี้มันไม่เผ็ดนะคะ แกงเผ็ดฝรั่ง <laughs> แกงเผ็ดแต่ ให้รสชาติกลมกล่อม ถ้าถ้าบ้านเราถ้าเราบอกว่าแกง อันนี้แกงพะแนงไก่ ไม่ใช่แกงเผ็ด นี่พะแนงไก่ ฝรั่งก็ชอบ ไทยก็ชอบ ใช่ไหม ข้าวร้อนๆสักถ้วยไหมคะ ดูสิ วิธีหั่นไก่นะคะ ประมาณ หั่นจะเป็นฝอยนะคะ หั่นให้ ครึ่งนิ้ว หนาๆ มันจะนุ่มทำให้ เวลาเราเสิร์ฟแล้วเราเห็นชิ้นไก่ สวยๆ น่ารับประทานนะคะ เดือดผุดๆแล้วก็ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟใส่ถ้วยสวยๆจัดถ้วยสวยๆพร้อมเสิร์ฟนะคะชอบไม้แกง พะแนงไก่มาเลยค่ะใครหิวข้าวยกมือขึ้น บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว หุงข้าวนิดหน่อยก็ไม่หมดนะ หม้อไฟฟ้ามีแต่หุงใส่หม้อเล็กๆ ข้าวร้อนๆสัก ถ้วยไหมคะมาเลยเพื่อนอืม กินเร็วก่อน จะเสิร์ฟนี่ก็จะหยอด หยอดอะไรลงไป กะทิสดๆมันจะน่าทานมากนะคะ ก่อนเราจะเสิร์ฟเราต้องหยอดกะทิลงไปนะคะ ไปเลย